ผมได้เปลี่ยนกักเก็บความหอมกลมกล่อมที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู
ตัดเลย สวัสดีค่ะ มีเสื้อยืดแขนยาวรุ่นนี้นะคะ ช่วงนี้ใครไม่มีเสื้อยืดแขนยาวขายนะคะ เอาไปขายก่อนได้นะ มีอยู่แค่ กี่ลูกนะ4 ลูก5 ลูก
ฮัลโหล
4-5 ลูกนี่แหละนะคะ 2,900
ยืน
ไปโลกไปโลก
พอแล้วแหละ
ใครรับรีวิวเดี๋ยวส่งให้ฟรีไปเลย 2,900 นะคะ สีสดนะพี่งานค่อนข้างสะอาดนะ นี่ค่ะ ว้าวค่าไซส์ค่ะแบบนะคะเหมือนเดิม โอ้ย อุ้ยเล็บฉีก งานโอเคเลยจัดได้จัดนะคะรุ่นนี้ขายไปเยอะแล้วนะคะ เหลือแค่นี้แหละ5 ลูก พี่เอไปนับให้หน่อยมีกี่ลูก ใครจะเอานะคะ 2,900 นะคะพี่ขา เสื้อยืดแขนยาวนะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลย เป็นถ่ายรูปให้นะ
พอถึงด้วย
ถ่ายรูปไป
แล้วโบเยอะไรแล้วโบเยไอ้ตัว
งานสะอาดลูกค้า หูยดูตัวนี้สกรีน แน่นโอ้โหเท่อะ สกรีนสวยมากเลยพี่ตัวนี้ โอ้ยเท่เลยนะคะ
ไม่เบอร์สามด้วย
ต้นทุนไม่แพงนะรุ่นนี้นะคะจำนวนตัวมันจะค่อนข้างเยอะนะคะพี่ เฮ้ยแบบนี้มี3ตัวแล้วนะเนี่ยสวยด้วยค่อนข้างสะอาดได้รับของแล้วจ้าชุดแรกเราชุดที่2ได้เลยค่ะ ชุดที่2น่าจะส่งวันนี้นะคุณพี่
ถ้าทุกคนเริ่มทำในสิ่งเล็กๆก็ทำเองได้ในทุกๆวัน
ห่อก่อน ใครรับเสื้อยืดแขนยาวนะคะพี่ขา 2,900 บาทเท่านั้นนะคะมีอยู่แค่ประมาณ5ลูกแค่นั้นแหละวันนี้นะคะหมดแล้ว โปโล
เปลี่ยนมาดื่มน้ำจากขวดที่ใช้พลาสติกน้อยลง ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก เลิก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยงานดีพี่ขาสกรีนสวยนะคะ
เปลี่ยนมาเป็นไอศครีมจากซอง ช่วยพื้นที่ส่ง
ผ้าค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็เฉลี่ยให้เท่าเดิมนะคะ 10% คละไซส์คละแบบเหมือนเดิมเลยนะคะเสื้อยืดแขนยาวนะคะ
ขึ้น เปลี่ยน ช่วย
ใส่ได้ตลอดเลยขายได้ทั้งปีเลยนะคะ
ช่วยรักษาทรัพยากรให้ร่วมกัน
นี่
เนสเล่นำเสนอสิ่งดีๆให้กับองค์กรให้กับโลก ด้วยการเริ่มต้นเพียงบรรจุภัณฑ์ใหม่
เสื้อยืดขาวล้วนยังไม่เข้าเลยค่ะ
เต็มละ
ขอบคุณค่ะ ใครรับกระสอบนี้นะคะได้ทุกตัวเลยส่งฟรีให้เลยนะจ๊ะใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้โอ้ยดูดิ เอ้ยสกินแน่นสกินสวยหลายตัวนะ โอ้ยถ้ามันเอียง <laughs> เนี่ย เอียงอะไรตลอดเลย พี่ขยับกล้องตาม ไปเรื่อยเลยว่ะเลย
สายตาเอียงเปล่า
อะไรสายตาเอียง
มุกอะสายตาเอียงเปล่า
ไม่ใช่ มันเอียงไปตามอะไรมันจะไปทางอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยเป๋ไปเรื่อยอย่างเงี้ย โอ้โหกะโหลกหัวกะโหลก งานดีคุณพี่ค่อนข้างสะอาดตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะ ได้ประมาณ180ตัวบวกลบเลยนะคะพี่ต้นทุนคือไม่ถึง20บาทนะต้นทุนแค่10กว่าบาทนะคะเสื้อยืดแขนยาวนะ งานดีค่ะงานดี งานสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะสักประมาณ 10% นะคะ เอาไปขายกันได้เลยพี่ช่วงนี้แดดร้อนๆนะคะบางคนก็ใส่ตัวเดียว ใส่เสื้อยืดแขนยาวตัวเดียวไปเลยนะคะออกจากบ้านได้นะคะ โอ้ร้อนแท้ <coughs> เนี่ยผ้าดีนะคะผ้าสะอาด 2,900 ค่ะคุณพี่ 2,900 นะคะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเดี๋ยวส่งฟรีให้กระสอบรีวิวใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็สั่งได้ค่าส่งจ่ายเองนะคะ มีอยู่ที่ประมาณกี่ลูกนะ5พี่เอนับยัง3ลูกเหลืออีก3ลูกรวมลูกเนี้ยเป็น4นะคะ ใครจะรับสั่งกันเข้ามาได้เหลือแค่4ลูกรวมลูกรีวิวนะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวใครจะรับกระสอบใหม่ก็คือแจ้งกันได้เลยนะคะมีแค่นี้แหละ งานดีค่ะพี่เสื้อยืดแขนยาวนะคะเหมือนกันเลยเหมือนแบบ ทุกป้ายเนาะงานก็จะออกคล้ายๆกันนะคะโอ้อันนี้อะไรนี่ คะไซส์เหมือนกันนะคะคะแบบคะลายเนาะมือสองเหมือนกันนะคะ โหอันเนี้ยยังไม่ได้ใส่นะอันเนี้ยคือโละสต็อกมาเนี่ยเห็นหลายตัวอยู่ สวยด้วย ใหม่ๆเลยนะคะบางตัวคือยังไม่ได้ใส่นะพี่ คุ้มแน่นอนนะคะต้นทุน10กว่าบาทนะคะต้นทุนคือแบบถูกๆเลยนะคะเอาไปขายกันได้แบบ3ตัวร้อยก็ได้นะคะ กระสอบใหม่ก็ราคานี้ค่ะ 2,900 ค่ะ แต่ว่ากระสอบใหม่ค่าส่งลูกค้าจ่ายเองแต่กระสอบรีวิวเนี่ยส่งฟรีให้พิเศษไปนะคะ ได้ทุกตัวค่ะ กระสอบใหม่ลูกค้าไปเปิดลุ้นเองได้เลย งานค่อนข้างสะอาดอยู่นะคะลูกค้าขายได้สบายๆเลยนะคะ เนี่ยสกรีนยังดีอยู่เลยนะคะ สียังสดอยู่คอยังแน่นอยู่นะคะมีบ้างเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคะเฉลี่ยให้ประมาณสัก 10% นะคะ ใครรับแจ้งได้เลยนะ เฮ้ยเท่นะ ปวดท้องมากเลย ไซส์ก็กำลังดีนะคะค่ะ S M L XL 2XL เนาะก็คือมีทุกไซส์นะคะ ซื้อไปก็ขายได้ทุกไซส์เลย
มา
มันเป็นเหมือนแบบ มือหนึ่งอ่ะอันนี้งานโละมานะคะ แต่สวยเลย ลายสวย ผ้าดีสีสดใช้ได้เลยพี่ต้นทุนแค่10กว่าบาทนะคะ ได้ขนาดนี้ก็ คุ้มแล้วค่ะ ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะพี่ พวกเนี้ย ผ้าไม่หนานะคะผ้าไม่หนาร้อนไม่ใส่ได้นะคะไม่ร้อนนะ ผ้าถักไม่มีค่ะ อ๋อปนผ้าถัก ผ้าถักไม่ค่อยมีลูกค้าผ้าถักไม่ค่อยมีนะคะอาร์มี่ ผ้าถักไม่ค่อยมีค่ะ รับได้เลยกระสอบนี้นะคะ เปิดมาเนี่ยหยิบให้ดูทุกตัวนะคะพี่ ไม่ค่อยมีผ้าถักค่ะ รับได้เลยนะคะ ไม่ลูกค้าถามว่ามันปนผ้าถักไหมผ้าถักๆหนาๆเคยเห็นปะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมีบ้างนะคะแต่น้อยมากๆสนใจรับที่รีวิวได้เลยพี่สุดใจพิมพ์คำว่ารับรีวิวมาก็ได้ค่ะรับรีวิว แชมเปี้ยนค่ะสั่งวันนี้ส่งวันนี้ค่ะพี่อาจจะถึงพี่วันจันทร์นะคะเพราะนี้มันวันเสาร์ พี่สุดใจพิมพ์รับรีวิวมาให้หน่อยนะคะ คือจริงๆอ่ะได้มาเยอะนะคะแต่ว่ามันขายไปเยอะแล้วยังไม่ทันได้รีวิวสกินสวยๆขายจนเหลือแค่นี้แหละก็เลย <laughs> เพิ่งจะได้มารีวิวนะ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> สวัสดีพี่ลิซ่าว่าไป รู้ได้ไงว่าเราชื่อจริงชื่อนั้น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นสวัสดีค่ะน้องน้ำ มิดดิออตอนนี้มีแค่ป้ายเดียวคุณพี่ตอนนี้คือมีป้ายเดียวเลยเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ป้ายนี้ป้ายเดียว สวัสดีค่ะพี่แนน โอเคพี่สุดใจรับรีวิวเนาะพี่คุณพี่ทัก inbox เลยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินส่งเลขบัญชีให้นะคะโอนตังได้เลยแล้วเดี๋ยวส่งวันนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะทักแล้วเนาะ เหลืออีก3ลูกที่ยังไม่ได้แกะนะคะใครจะเอาสั่งได้เลยนะคะ3ลูกนะ ไม่ได้ขายมาเกือบอาทิตย์อ๋อโควิดระบาดใช่ไหม สู้ๆ ช่วงนี้นะคะ บางที่ก็ ปิดเนาะแต่ส่วนมากก็แบบ ต้องระวังระวังเอาอ่ะพี่เพราะถ้าปิดอ่ะ ถ้าเขาปิดเนาะ ก็ แย่นะคะไม่ได้ทำมาหากินก็ยิ่งแย่เนาะแต่ดีที่รอบนี้เขาไม่ปิดเนาะแต่ว่าก็คุมกันเนาะดูแลตัวเองเอาอ่ะพี่ <laughs> ไปไหนมาไหนก็นะคะใส่แมสล้างมือนะคะแชมเปี้ยนค่ะ ที่ชาร์จอะไร ชาร์จอะไร ชาร์จมือถือเหรอโอ้อยู่นั่นแหละ ใครอยากได้นะคะสั่งได้เลยนะตอนนี้คือเหลือป้ายเดียวพี่ไม่มีของขายเลยนะคะตู้ใหม่ๆยังไม่ได้เข้าเลยนะคะ พรุ่งนี้อาจจะมีตู้ใหม่มา2ตู้นะคะแต่ยังไม่รู้ว่า มีงานอะไรนะคะ เราจะอัปเดตของใหม่ๆเรื่อยๆนะคะคุณพี่ ราคาดีค่ะ 2,900 นะคะ ถูกๆจำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะนะคะผ้ามันไม่หนาเนาะแล้วก็ไซส์กำลังดีนะคะ เอาไปขายกันได้นะคะช่วงร้อนๆแบบนี้ อันนี้พี่แคร์ให้มารีวิวเหรอ300ตัวเหรอ Adidas ก็มีจ้ะ ตัวนี้ Nike มันก็จะมีบ้างนะคะพวกแบรนด์กีฬาติดมาบ้างเนาะ เอาไปคัดเอาไปแยกกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ Reebok ค่ะ เดี๋ยวเนี้ยมีห่อด้วยลูกหนึ่งนะ แล้วก็เสื้อสาวอวบดอกไม้หนึ่ง อยากขายเดทแต่รอโควิดหมดก่อนอุ้ยพี่ถ้ารอโควิดหมดหนูว่าปีหน้าเนี่ย
อาเบ้ใช่ไหม หมายถึงว่าอาเบ้ใช่ไหม
มันไม่หมดง่ายๆแน่เลย หนูก็คิดแบบนั้นนะพี่แต่ว่าหนูดูแล้วอะมันไม่หมดไปง่ายๆแน่นอนนะคะคือเรา น่าจะหมดก่อนมันนะคะหมดเนื้อหมดตัวก่อนมันแน่นอน <laughs> มาเวล อู้มาเวลตัวนี้สวยจัง งาน US ใช่ค่ะพี่ขาเอลยืด2,200พี่ภาวิดาทักแชทหน่อยนะคะทักแชทเลย งาน US นะคะบอกเลยว่าพี่
เอาเลยใช่ไหม
โควิดนะ อยู่กับเราอีกนานค่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่และสู้อย่างเดียวเลยพี่ นะคะเชื่อหนูไม่งั้นไม่รอดแน่นอน <laughs> รอโควิดหมดอะนะเราหมดก่อนอย่างที่หนูบอกนะพี่เราเนี่ยหมดก่อนแน่นอน <laughs> ตายเนี่ย2 ปีอะเนี่ยเข้าปีที่2ยังไม่ไปไหนเลยแถมเยอะกว่าเดิมอีกนะคะสู้ๆพี่อะ ใครจะเอาแคปหน้าจอมานะคะเหลือลูกใหม่ยังไม่ได้แกะอีก3ลูกให้ราคานี้แหละ 2,900 บาทนะคะพี่ๆค่ะ พรมเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้าไม่มีค่ะพี่ไม่มีเลยอ่ะใครจะเอาอะไร เอ้ยใครจะเอาอะไรใครจะเอาแบบนี้ทักแชทนะคะเดี๋ยวขึ้นคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเป็นเสื้อยืดของผู้หญิงบ้างนะคะพี่ขา เจอกันคลิปหน้าจ้ะ